มีประเด็นอะไรกับทนายกองทัพธรรมครับไม่มีอะนะ อาจารย์ไม่มีประเด็นอะไรกับเขาอะเขาอยากจะมีก็ปล่อยเขามีไปอาจารย์ไม่มีด้วยนะขี้เกียจมี ตอนนี้กูไม่อยากมีประเด็นอะไรใครทั้งนั้นอะกูขอสอนไปตามเหตุตามปัจจัยกูนี่แหละ กูเหนื่อยจะทะเลาะกับใครแล้ว ไม่เห็นประโยชน์เลยว่ะมีแต่การทำลายทำร้ายกันมีแต่การทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปาก เห็นมีแต่ความอาฆาตพยาบาทมาร้ายโกรธเกลียดโกรธแค้นกันเบื่อขี้เกียจพูดแล้วเลิกพูดดีกว่า กูด่าพวกมึงดีกว่าสบายใจกว่าด่าคนอื่น กูด่าพวกมึงนี่แหละจบไปกูด่าลูกศิษย์ตัวเองดีกว่ากูไปด่าคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกศิษย์กูด่าไปก็ไม่เกิดประโยชน์กูด่าคนกันเองนี่แหละกูด่าลูกศิษย์กูเองนี่แหละจะได้เกิดประโยชน์ กูด่าคนที่เขาให้กูเต็มใจให้กูด่ากูด่าคนที่เขาเป็นลูกศิษย์กูที่เขาอยากให้กูด่าด่าแล้วเกิดประโยชน์ด่าแล้วมีสติสัมปชัญญะกูด่าพวกมึงดีกว่าว่ะสบายใจ คนอื่นกูไม่ด่านะใครจะด่าไปให้มันด่าไปเลยอีเพจต่างๆอะไรจะด่าไปเถอะก็ด่าไปเถอะ กูเหนื่อย จริงมันเหนื่อย กูสูญเสียกำลังอะไรไปกับอะไรไร้สาระมากกูเริ่มเห็นประโยชน์แล้วไอ้กูเริ่มเห็นโทษแล้วว่าเวลากูไปวุ่นวายกับใครเยอะๆกูสอนพวกมึงอย่าไปสารแหน่เรื่องชาวบ้านตอนมาสารแหน่เรื่องกูก่อนกูก็เลยต้องแตะบ้าง แต่เวลากูแตะไปตัวแตะมาเริ่มไม่เห็นประโยชน์แล้วปล่อยให้มันด่าไปแล้วกันหน้าที่คือเราแค่ชี้แจงพอ ชี้แจงอย่างเดียวแต่ไม่ทะเลาะเดาะดันด้วยเลยนะ แต่กูทำจริงนะอนุสาวรีย์ควายอ่ะ เฮ้ยกาดวางหยิบควายให้ตัวไอ้ตัวควายหน้าบ้านอ่ะ
ยกไหวป่ะ
ไม่หนักไม่หนัก
เออจำเบาเออมันโผล่
ยกดีๆมันเป็นดินเผา
ทางมาถึงเขาหายอ่ะ
เดี๋ยวกูให้มึงดูควายควายที่กูจะทำอนุสาวรีย์ควายอะนะ กูจะตั้งว่าอนุสาวรีย์คนตื่นทำตกควาย ที่กูเล่าให้ฟังเมื่อคืนเนี่ยนะ เดี๋ยวกูจะตก กูจะทำจริงๆ
แหมบอกหน้ามืดเลย
เดี๋ยวกูจะไปซื้อไปสิบตัวเลยกูจะบอกให้ มันมีหลายรูปแบบหลายทรงมีคนขี่ควายก็มีเนี่ย ควายมึงดูน่ารักไหมล่ะ เนี่ยหน้าตาน่ารักเลยเนี่ย ดูสิ นี่ เป็นดินเผานะนี่มีโบด้วยนี่ วันนั้นกูไปซื้อมา แล้วประเด็นคือแอดมินกูในรถเยอะหลายคนไง กูเลยเอาควายกูกลับมาได้หลายตัวตอนแรกกูจะเอามาหลายตัวมากแต่แอดมินกูก็นั่งขวางกูจะไล่แอดมินกูก็ไม่ได้ ตอนแรกกูจะไล่แอดมินกูลงรถเพราะกูจะเอาควายกลับบ้าน กูก็เลยได้น้องมาตัวเดียวเนี่ย น้องควาย น่ารักมากมึงดูสิ ตัวสั้นๆป๊อกๆเนี่ยกูเลี้ยงควายจริงไม่ได้ไง กูเลยเอาควายปลอมนี่แหละอ่ะ มันน่ารักมากเลยน้อง นี่ด่านเกวียนโคราช กูไปซื้อมานี่ แล้วมึงรู้ไหมว่าด่านเกวียนโคราชเป็นอะไรที่ถูกที่สุดแล้วในบรรดาตุ๊กตาแบบนี้นะนี่ตัวละสี่ร้อย ดินเผานะมึงกูชอบมาก ควาย นี่ควายเลย กูตกควายได้เยอะนี่หมูเด้ง นี่หมูเด้ง นี่ควายนี่หมูเด้งพรุ่งนี้กูมีหมูเด้งแจกด้วยนะ นี่ จับของขวัญน่าจะเอามาสิบตัวหรือเปล่ากูจำไม่ได้นะ เขาทำไม่ทันมั้งหมูเด้งจากเรือนจำกลางชลบุรี นี่พรุ่งนี้ใครมาสวดมนต์ข้ามปีอะนะ มึงเตรียมตัวได้เลยจับฉลากมีหมูเด้งสิบตัว นี่ ควายไม่มีนะ อันนี้ต้องไปซื้อจากโคราช ควายไม่มีมีตัวเดียวแจกไม่ได้ ตกควายตกควายอนุสาวรีย์ตกควายเดี๋ยวกูทำแล้วพวกมึงก็มายืนถ่ายรูปหน้าบ้านนะ เดี๋ยวกูให้เขาขุดต้นมงต้นไม้ออกเดี๋ยวกูจะปูหญ้าจัดสวนสวยๆหน้าบ้านเลยตรงมุมหัวโค้งกันน่ะ เดี๋ยวกูจะเอาจริงแล้ว กูจะจัดแล้วหรือกูจะทำไดคงไดคัดอะไรวางให้พวกมึงถ่ายรูปไม่ต้องเข้ามาในบ้านกูมึงยืนถ่ายรูปหน้าบ้านอะไรไม่ต้องเข้ามา นี่ตกควายได้หลายตัวเลย จากเพจสารพัดเพจที่เอากูไปแฉเอากูไปด่าว่ากูฉ้อโกงเงินบริจาคเนี่ยนี่ ตกควาย นี่ ใครที่เชื่อข้อมูลนั้นเป็นเท็จอะไรเหล่านั้นนะ นี่ นี่ควายดูไว้เป็นตัวอย่างนี่หน้ามึงนี่แบบเดียวกันเลยนี่น่ารักมุ้งมิ้งมากดูหน้าสิดูหน้าน้องนี่ นี่เพราะอะไร มึงโดนเพจเหยื่อเพจอีจูนอีพยูนอะไรต่างๆนานาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่สนสะพายสนตะพายเขาเรียกสนอะไรสนสะพายเหรอ เรียบร้อยแล้วนี่แล้วก็จูงเดี๋ยวเอาเชือกอีกเส้นหนึ่งมาจูงนี่นี่จูงจมูกจูงจมูกไปเขาลากไป นะเขาพูดอะไรใครก็เชื่อ เขาบอกว่ากูโกงเงินบริจาคมึงก็เชื่ออ่ะจูงไปจูงไปเลยจ้านี่นี่นี่เชือกอยู่นี่จ้าเขาสนจมูกมึงเรียบร้อยแล้วนี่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  รู้เรื่อง ตกควายได้หลายตัวทุกวันนี้ยุคนี้ เนี่ยน่ารักดูดิ เนี่ยตีตูดควายด้วยเนี่ย น่ารักมาก อ้วนปุ๊กเลยมึงดูตัวเนี่ย มึงดูตัวเนี่ยอ้วนอ้วนเนี่ยน่ารัก หมูเด้งเนี่ย เดี๋ยวมีไปบรรยายที่โคราชกูจะเหมารถ กูจะว่านซื้อให้หมดเลยแล้วค่อยดู กูเตรียมตัวไปซื้อโดยเฉพาะเลยกูจะเอาควายควายอย่างเดียวกูจะไปสิบตัวเลยมีทั้งคนขี่มีทั้งเด็กขี่มีผู้หญิงขี่มีเด็กผู้หญิงผู้ชายขี่ กูจะซื้อมาวางเลยเลี้ยงเป็นตับ แล้วเดี๋ยวกูจะซื้อมาไว้ร้านกาแฟแม่กูด้วย อนุสาวรีย์ตกควาย ถ้าสร้างอนุสาวรีย์ต้องเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่กูไม่ไหวเปลืองเกะกะกูเอาตัวเล็กอีกละพอแล้วจะเอาอะไรตัวใหญ่นักหนา
อ้าว มองทีแรก รักมากเลย
ขอดูปฏิทินหน่อยค่ะซื้อสิจ๊ะ ปฏิทินหวยฉ่ำนี่
แซ่บประวันท
นี่ ปฏิทิน
น้ำนะ ำน้ำได้ ประวันดู
สวยไหมล่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนเออน้ำน้ำอยู่
สวยมาก
ขอที่
สวยไหมล่ะ นี่ รออีกทีวันที่แปดตอนนี้หมด มันจะแพ็คไปพร้อมซอง ซองขาวใบหนึ่ง ซื้อแล้วยังไม่ได้รับวันนี้แหละน่าจะได้รับเพราะเมื่อวานมันมีบางส่วนได้รับแล้วแล้วก็น่าจะเป็นวันนี้อีกวันหนึ่งได้รับ ปฏิทินกำลังจะไปส่งใช่ไหมเออ แก้วกระโถนเดือนกุมภา แก้วกระโถนเดือนกุมภาผ้าคลุมผ้าคลุมน่าจะไปปลายเดือนมกรา ไม่แน่ใจนะ ได้ปฏิทินแล้วส่งมายับมากเอ้ยถ้าใครปฏิทินเสียหายอ่ะ พังแบบจนใช้ไม่ได้เลยอ่ะทักมาหาอาจารย์เดี๋ยวจะส่งไปให้ใหม่ ไม่ต้องซีเรียสเลยถ้าพังมีปัญหาเดี๋ยวเคลมให้ มีของที่รอเคลมอยู่เคลมได้ไม่ต้องกังวลเลยถ้ามันไปแล้วส่งแบบพังชิบหายไวป่วงเลยอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยแจ้งมาทางแชทเลยแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะส่งไปให้ใหม่ หนูขอเอาสินค้าอาจารย์มาปักตะกร้าขายได้เลยรออาจารย์ขายแล้วใครจะปักปักได้เลยตามเหตุตามปัจตามจัดตามใจเลยได้หมด แล้ววันก่อนอาจารย์จะให้ดูรูปวาดที่มีคนส่งมาให้อาจารย์บอกถ้าขายปฏิทินหมดจะให้ดู เออว่ะกูก็ลืม กาดว่าหน่อยดิ รูปถ่ายที่อยู่เหนือไมโครเวฟดึงให้หน่อย เมื่อวานมีคนเอารูปภาพใบใหญ่มากมาให้ ไปที่สวนแสงธรรม เขาเป็นแบบวาดแบบแสงและเงามาให้อ่ะโอ้โหบานมาเริ่มเลยใส่กรอบมาให้อย่างดีแล้ววันนั้นกูอวดไว้สุดท้ายก็ นี่ เพิ่งเอามาให้ดู เขาวาดมา
อ่ารูปเนี้ย
สวยไหมล่ะ เหมือนมากเนี่ย ชื่ออะไรว่ากูจำชื่อไม่ได้ละเดี๋ยวนะ สิปางสวนแก้วคุณสิปรางสวนแก้ว ให้ไว้วันที่ยี่สิบสี่ธันวาสองห้าหกเจ็ดสิปรางสวนแก้ว นี่ ศิลปินชื่อคุณสิปรางสวนแก้ว สวยมาก น่ารัก เห็นไหม นี่ ให้ดูแล้วนะ วันนั้นกูจะให้ดูกูก็ไม่ให้ดูสวยมาก ภาพวาด แขวนแล้วจะล่วงไหมเนี่ย
เมื่อเช้าที่เจอใน ลูกลูกใครนะ ลงสีอ่ะ
มันมีอีกรูปหนึ่งอ่ะหนักว่ะ จะให้เด็กมันยกมาก็หนักเกินไป
มัน
กรอบไม้เป็นภาพแสงและเงา หลายคนน่าจะเห็นรูปนะศิลปินเข้ามาให้อาจารย์เองเด็กผู้ชายผมยาวๆหน่อยนะผมเฟอร์เซอร์หน่อย
เรียบร้อยแล้วเกือบข้าวเขา
อันนั้นจะเป็นภาพแบบวาดเงาแรงเงา
ยังไม่ตื่นนะเมื่อคืน
สั่งปฏิทินมาแล้วครับอาจารย์ผมอ่านแล้วยังไม่เข้าใจอาจารย์ช่วยอธิบายปฏิทินให้ฟังหน่อยครับพระสูตรไหนล่ะ เดือนไหนบอกมาเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
ใช่ทางไหมเนี่ยใช่ จำจำเขาได้ไหมไม่ได้
รูปอาจารย์หน้าเหมือนน้องที่อยู่ข้างหน้าเลยครับน่ารักไง กูชอบมาก
เมียตัวนิดเดียว
น่ารักน่ารักเนี่ย
แต่เมีย
เหมือนตัวไหนก็ได้กูเหมือนได้หมดแหละจะเหมือนควายก็ได้เหมือนหมูเด้งก็ได้ได้หมดเลยหน้าตาน่ารัก
ความดัน
แต่สมองอย่าเหมือนกันละกันนะ เอาแค่หน้าเหมือนพอจะน่ารักมุ้งมิ้งถ้าสมองเหมือนไม่ได้จะดูแย่ ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ชมกูหน้าเหมือนเนี่ยเนี่ยหน้าเหมือนตุ๊กตาควายเนี่ยน่ารักดูสิ
โอ้เจอ
โอเอโอเอหน้าเหมือนหมูเด้งอย่างเงี้ยโอเอโอเอ โอเอเอาแค่หน้าพอนะ อย่าเอาสมองไปนะ
เจอฟันโลกของอะไรเลย
โกงเงินบริจาคหาหลักฐานมาด้วยนะจ๊ะไม่งั้นมึงจะโดนฟ้องร้องนะ อ่าใครหาว่ากูโกงเงินบริจาคไม่มีหลักฐานในการว่ากูโกงเงินเนี่ย กล่าวหากูหมิ่นประมาทหาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ได้กูฟ้องมึงได้เลยนะ คิดดีๆก่อนพูดนะจ๊ะ คิดดีๆนะอิชัยพล กูฟ้องมึงได้เลยนะมึงอย่าคิดว่ากูหา ไอ พี มึงไม่เจอนะ กูเก่งมากนะกูบอกให้แต่อยู่ที่กูจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองแต่ถ้ามึงฟ้องร้องกูได้กับมึงด่ากูด้วยความไม่จริงเนี่ยมึงเจอกูนะกูบอกก่อน มาหาว่ากูโกงเงินบริจาคเนี่ย มึงหาหลักฐานมาด้วยนะ ไม่ใช่ดีแต่ปากนะแล้วดูกูฟ้องขึ้นมาอย่ามาอ้อนวอนขอร้องกูนะกูบอกก่อนนะ ใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านด้วยคำไม่จริงเนี่ยเก่งเหลือเกิน แต่หลักฐานไม่เคยมี ไม่มีอะไรอ้างอิง
ไปได้แหละเรียนมาจะไปกับพวกที่ไหน ไม่ทำไมอยู่มาก่อนเลยเขาบอกว่าคืนนี้เอามาเยอะนะ
เรื่องทนายอนันต์ชัยเป็นไงบ้างก็ไม่เป็นยังไงอะนะมันมีเรื่องอะไรอะกูไม่เห็นมันจะเป็นเรื่องอะไรตรงไหนเลยมันเป็นเรื่องอะไรวะ
ที่เนี่ยเขาจะให้ไปถึง เสียงนะ แล้วเพื่อ ติดเอ ไม่ใช่
พรุ่งนี้ไปฟังอาจารย์ต้องลงทะเบียนไหมคะสวดมนต์ข้ามปีควรลงทะเบียนนะอาจารย์จะได้ทราบยอด พรุ่งนี้อาจารย์สวดมนต์ข้ามปีนะที่หมอเสง
น้ำมา
ทนายว่าอาจารย์แรงมาก เขาไม่ได้ว่าหรอกมั้งเขาคงเป็นห่วงศาสนาละมั้ง บวกกับอีกอย่างหนึ่งเขาคงไม่เข้าใจสิ่งที่อาจารย์กำลังทำอยู่บวกกับไปฟังบางอย่างมาไม่ได้ฟังทั้งหมด ก็เลยไปคิดเองเออเองคิดว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมันผิดแต่ความเป็นจริงคือไปฟังแค่คนอื่นตัดไม่ได้ฟังทั้งหมด ก็ปล่อยเขาไป
เอาทุกอีกเมื่อวาน แกจะโทรศัพท์ไหมเนี่ย โอ้ลืมนะเอาก็เอาขาหัวแล้วมันต้องถึงไม่ได้ เดี๋ยวโทรมาหา จะเข้า
ตอนนี้พระมาว่าอาจารย์ เห็นต่างถกกันเรื่องอาจารย์เบียร์ค่ะเออปล่อยเขาถกกันไปเถอะกูขี้เกียจถกด้วย ศึกษาธรรมเริ่มจากอริยสัจสี่เลยจ้า อยากให้มีการพูดคุยกันออกรายการเหมือนอาจารย์นัท พอจะเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์เบียร์คุยกับใครอ่ะ มันต้องรู้ด้วยว่าคุยกับใครอ่ะ คุยได้หมดแหละคือใครจะคุยอ่ะมันต้องแบบ มีข่าวมีกระแสอะไรนิดนึงอย่างเงี้ยเขาถึงจะเอาไปออกรายการอาจารย์ติดต่อให้ได้นะติดต่อให้ได้เพราะรายการ เรื่องนี้ต้องเคลียร์ที่รายการท็อปนิวอะนะ เขาเอาเชิญอาจารย์ไปออกบ่อย สัปดาห์หนึ่งเนี่ยต้องมีอย่างน้อยหนึ่งครั้งหรือสองครั้งอย่างเงี้ย ใครอยากจะไปเนี่ยแจ้งอาจารย์ได้นะ แต่ขอให้เป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมให้คือไปแล้วมันต้องมีคนรู้จักอะไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักอย่างเงี้ยมาพูดอะมันก็ไม่มีประโยชน์ คิดยังไงกับคนที่บอกว่าอาจารย์ไม่บวชเพราะว่าตอนนี้หาเงินได้เยอะเลยไม่ไปบวช ก็กูบอกแล้วว่าตุลาพฤศจิกาปีหน้ากูก็กำหนดไว้แล้ว เออถ้าถึงตอนนั้นกูไม่บวชเข้ามาด่า ใครมันจะจะด่าอะไรก็ด่าไปเถอะ ปีใหม่อาจารย์ไม่กลับบ้านนอกหรอก็กูอยู่บ้านนอกอยู่แล้วมึงให้กูกลับไปไหนล่ะบ้านนอกกรุงเทพเนี่ยกูอยู่หนองจอกเนี่ยยังบ้านนอกไม่พออีกเหรอ มึงให้กูกลับไปไหนกูเกิดที่นี่ บ้านกูอยู่ที่นี่ พ่อแม่กูอยู่ที่นี่โคตรเง่าสักกะลากูอยู่ที่นี่ มึงใช่กูไปไหนล่ะโคตรพ่อโคตรแม่กูอยู่นี่หมดเนี่ยมึงใช่กูไปเยี่ยมใครล่ะเขาอยู่กันที่นี่หมดเขาเกิดที่นี่เขาตายที่นี่แล้วมึงใช่กูไปไหนล่ะเยี่ยมใครล่ะ เมื่อวานหลวงพ่ออินถวายบอกให้อาจารย์อยู่เป็นฆราวาสอีกหนึ่งปีอาจารย์คิดว่าจะบวชอยู่ไหมคะ <laughs> ก็บวชอะนะ อยากให้อาจารย์อธิบายปฏิทินทุกเดือนจริงๆอธิบายไปแล้วนะปฏิทินน่ะ
ตัวเนี้ยสวยนะ หนูไม่เอาเหรอลูกเพจ
อยู่กรุงเทพจ้าวันนี้อาจารย์ออกรายการเคลียร์ชัดๆนะ กับภาคเอ้ยเปิดปากกับภาคภูมิไม่ใช่เคลียร์ชัดๆเปิดปากกับภาคภูมิรายการสดช่องไทยรัฐทีวีบ่ายสามโมงครึ่ง ประมาณนะประมาณบ่ายสามโมงครึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ เปิดปากกับภาคภูมิช่องไทยรัฐทีวีรายการสดนะรายการสด ช่องไทยรัฐทีวีเปิดปากกับภาคภูมิ รายการสดบ่ายสามโมงครึ่งรอดูด้วย พูดประเด็นเกี่ยวกับอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
ไปล้างน้ำสินะ นะ แล้วหน่อย เออ แล้วสายแล้วว่า เปิดเลยไง
เนี่ยอีกลุ่มที่ชอบเอากูไปด่าว่าคนดูตกเนี่ยลองดูเนี่ยมันแคป Facebook ไปวันนั้นเหลือสองร้อยกว่าคนเนี่ยมึงมาดูเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยพันกับสองพันคนเนี่ยพันเก้าร้อยกว่าคนเนี่ย ทำไมไม่แคปเวลาคนขึ้นเยอะก็กูบอกแล้วเวลากูอยู่บ้านน่ะ ถ้ามันไม่มีปัญหาโดยโทรศัพท์คนมันจะประมาณ สองพัน คนตลอด มันจังหวะมาแคปเอามันจงมันจ้องจะเล่นเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวว่าเป็นอะไร
YouTube เนี่ย เอ่อเนี่ย Facebook สองพัน กว่าเนี่ยตอนเนี้ย
ข้างบ้าน
ทำไมมันไม่มาดูตอนนี้อ่ะ
ไม่ได้เป็นไร
ก็กูบอกแล้วว่าระบบมันมีปัญหาวันนั้นมันกระตุก YouTube เนี่ยพันแปดพันเก้าเนี่ยมันไม่มาแหกตาดูอ่ะ
เป็นหาวิธีนะไม่ได้
TikTok หกพันห้าร้อย นี่ช่องภาคปฏิบัตินะไม่ใช่ช่องปกตินะ มึงดูโลโก้ด้วยไม่ใช่สีเขียวนะสีน้ำตาล ขนาดคนติดตามแค่สามแสนคนยังคนดูต้อง หกพัน กว่า
ไปกิน